อ้าวเพื่อนๆ ผมไม่ได้หายไปไหนนะเพื่อนๆ สองเดือนที่แล้วที่ผ่านมาผมไปปั้น TikTok มาอยู่นะครับทุกคน ทุกคนก็อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับ ส่วนมากก็จะ live stream ทุกวันเนาะ อืม อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ไลฟ์เกี่ยวกับ Blox Fruits นะโดยตรงบอกไว้ก่อน อืม
พอแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผม Sxngdu นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแจกอ่าโปรเกม Hungry Shark นะครับ นี่ครับ เกมนี้นะ อ่าผมยังไม่ได้เริ่มเล่นเลยสักรอบหนึ่งนะครับ ผมผมพาไปนะ ก็เกม Hungry Shark นี่เป็นเกมแบบเด็กๆเลยเนาะที่เคยทำไว้ตอนเด็กๆเลย โอเค นี่นะครับดูจำนวนเงินนะครับ แล้วก็ขี้ปลาจะลดลดช้าลงมากนะเห็นไหมครับ เห็นสังเกตได้ว่าแบบมันจะช้าลงอย่างมากเลยนะ โอเค ถามว่าเงินซื้อได้ไหมซื้อได้ครับ ซื้อได้จริงครับ แบบนี้นะ นี่ครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยเราเราแบบเห็นอย่างเงี้ยมันน่าซื้อเราก็ซื้อเลย เนี่ยฮะ ซื้อได้จริงนะเห็นไหม เนี่ยของเลยระดับ legend ระดับชั่วคราวอะไรเงี้ยแล้วก็ ช่างมันเนี่ยเราซื้อมาแล้วใช่ไหมเราก็ อีโวเลยอยาก อีโว อีโว ไปเลย เห็นปะ เนี่ย อีโว มันจะเปิด เนี่ยตัวนี้เราอยากซื้อก็ซื้อแม่งมาเลยครับ ซื้อแม่งมาเลย ไม่ต้องสนใจครับ ส่วนของ equip นี่ก็คือแบบ เราอยากใส่อะไรอ่ะ ใส่ไปเลย อย่างเช่นผมอยากใส่อะไรอ่ะ เนี่ยอยากใส่ปืนอะไรเงี้ย ก็ซื้อไป ซื้อไปใส่ ใส่ตัวนี้ใส่ไป นี่ เอาสักอันเนาะ เอาสักปืน แล้วก็ อ่ะ น้องฉลาม มา แล้วก็อะไรดีอ่ะ อย่างเช่น เอ่อ นี้ละกัน ก็ประมาณเนี้ย อ่ะ ลองเล่นดู ออก ออกทางไหนวะ อ๋อ โอเค นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะทุกคน ส่วนวิธีดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปโหลดนะ วิธีดาวน์โหลดนี่ง่ายมากเลยนะทุกคน ก็กดลิงก์ใต้ description ของผมเลย ก็เป็นการดาวน์โหลดแล้ว ง่าย เดี๋ยวนะ มันจะนานๆนิดนึง โอเค วิธีการดาวน์โหลดนะครับ ก็คือเนี่ย เมื่อเราได้ลิงก์มาแล้วใช่ไหมครับ นี่ลิงก์ก็จะเป็นลิงก์ของนี่เว็บไซต์นะครับ โอเค ให้เรากดรีเลย ก็คือแบบ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดมันก็จะให้กดดาวน์โหลดแล้วนะครับ อันนี้คือผมดาวน์โหลดไปแล้วเนาะ อ่า ตัวเกมก็จริงๆก็ทุกคนก็ติดตั้งจากข้างบนได้เลยครับ เริ่มมาแล้วติดตั้งได้เลย แต่ในที่ถ้าแบบมันหายอะไรเงี้ย มันอยู่ในดาวน์โหลดนะทุกคน เนี่ย Hungry Shark เห็นปะ เนี่ย กดเนี่ยกดลงเนี่ย จริงๆเราแค่กดแตะเนี่ย แล้วก็ install ได้เลยครับ นี่เฉพาะครั้งนี้อะไรก็ว่าไป เนี่ยเรากดติดตั้ง โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ฮึมฮึม